จับได้แต่ผู้ถือตีน่ะ เอาตกตี
เด็กๆดูอยู่นะลูกนะต้องบอกว่าอย่าเอาเป็นแบบอย่าง เป็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ภาพกลุ่มวัยรุ่นที่มีอาการมึนเมาครับก่อเหตุทะเลาะวิวาท ภายในงานฉลองกฐินสามัคคีที่วัดบ้านโนนเจริญ ตำบลซำอำเภอเมืองศรีสะเกษแล้วครับ โดยในคลิปเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นเริ่มก่อเหตุทะเลาะ โดยการต่อว่ากลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง จากนั้นเนี่ยก็เริ่มลงมือชกต่อยกันแล้วฮะเกิดการชุลมุนขึ้นมาครับ ใช้เก้าอี้พลาสติกทุบตีอีกฝ่ายกระทั่งเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งชาวบ้านในที่เกิดเหตุเขายืนยันว่าน่าจะรู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายครับเข้าไปห้ามปรามฮะ ในจังหวัดนั้นเองนะครับก็ถูกชกเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ล้มลงกับพื้นเลย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านครับพยายามเข้าไปห้ามปรามละแต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยยังไม่หยุดครับทะเลาะกันอีกทำลายข้าวของอีก กระทั่งมีชายใส่เสื้อสีชมพูนะครับท่าทางมีอายุหน่อย ถือปืนเข้ามาในงานครับแล้วก็ห้ามปรามกลุ่มวัยรุ่น รวมทั้งมีเสียงปืนดังขึ้นครับจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ได้แยกย้ายออกจากพื้นที่นี่นะครับ
นายนิรันดร์ประจักษ์จิตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านโนนเจริญ บอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นมาจากที่อื่นนะคะ มาทะเลาะกันเอง ไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ไม่มีชาวบ้านโนนเจริญมาร่วมก่อเหตุด้วย ผู้ใหญ่บ้านยืนยันแบบนั้น แล้วก็ยอมรับค่ะว่าผู้ชายที่ถือปืนเนี่ยเป็นเพื่อนของผู้ใหญ่บ้านนะ เป็นตำรวจแต่ว่าเป็นตำรวจท้องที่อื่น ขอให้มาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยในคืนวันงาน แล้วตัวเองก็เป็นคนสั่งให้ยิงปืนขู่เพราะเห็นว่าสถานการณ์เริ่มบานปลายผู้ใหญ่บ้านยอมรับแบบนี้นะคะ
ครับ
หลังเกิดเหตุพบทรัพย์สินของวัดเสียหายไปหลายรายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ ส่วนวัยรุ่นที่ก่อเหตุยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ